ครับผมสวัสดีนะครับ เอ่อท่านผู้ติดตามผมนะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ เอ่อทุกท่านที่กำลังจะ เอ่อที่ที่ตามผมนะครับ ศึกษางานอะไรกับผมไปเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะออก YouTube TikTok ตอนนี้มี TikTok ใหม่แล้วนะ ก็ก็อยากให้ทุกคนไปไปไปติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ TikTok ไปให้นะครับ ก็ บริษัท บิ๊กจ๊อดนะครับ กับทีมงาน อันนี้ต้องขอขอบคุณก่อน นะครับที่ที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เราต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีคนเข้ามาสอบถามอะไรที่ เราก็ยินดีนะครับ ยินดีตอบนะครับ คือถ้ามันใช้งานได้ตามเอ่อ บางทีไปซื้อปั๊มที่อื่นมาแล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พยายามจะช่วยให้เขายังกลับไปใช้ได้ต่อ นะครับ จะทำยังไงเท่านั้นเองคราวนี้ผมปัญหามันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ คือส่วนใหญ่เนี่ยรับสายบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเคสหนักๆเนี่ยนะครับ ก็ลูกน้องผมจะเป็นคนรับนะครับ พนักงาน สองสาม ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ้ยเฟิร์นจอย แคทอยู่ที่ชุมพรนะครับ แล้วก็จะ มีช่างที่คอย สี่ห้าคนนะครับ ที่ว่าคอยให้คำปรึกษานะครับ ก็ ปีใหม่ คือผมคนไทยนะ อันนี้บอกก่อน ผมก็ถือว่าวันสงกรานต์เป็นปีใหม่ผมนะครับ ผมไม่ถือวันตรุษจีน ผมไม่ถือวัน เอ่อ ปีใหม่สากลเป็นเป็นเป็นของของผม ผมคือผมนับถือคือวันที่สิบสี่เอ่อสิบสาม เมษายนคือวันสงกรานต์เท่านั้นนะครับ ผมก็ ก็ผ่านมาสองสามวันนะครับ แรกๆผมก็จะไปชุมพรนะครับ แล้วก็ติดเรื่องโควิดนะครับ เราก็เกรงใจนะครับ เราก็ไม่ได้ออกไปไหนก็คือทำตามกฎของรัฐบาล นะครับ ก็ช่วย ช่วย ไม่ให้เอ่อเขาเรียกการเดินทางนะครับ แรกๆว่าวันวันที่สิบห้าเนี่ยผมก็จะไป วันที่สิบห้าจะไปชุมพรจะอยู่สักยี่สิบวันเพราะช่างสิงห์กับน้องแคทเขาไปแต่งงานกันนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็เลยไปไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีพี่อู๊ดอยู่อีกคนนึงนะครับ พี่อู๊ดเป็นพี่ชายแท้ๆผมนะครับเดี๋ยวท่านพี่แก เฝ้าให้แทนผมอยู่ที่นู่นนะครับ แต่อยู่คนเดียว นะครับ อยู่คนเดียวนะครับ แกก็ขายได้อยู่ครับ ช่วยขายได้เยอะอยู่ ก็พี่อู๊ดอีกคนอีกคนนี้ก็น่าจะไปเปิด เอ่อที่สาขาระยองนะครับ คือผมก็คงจะประมาณสักสี่ภาคนะฮะที่จะทำเนี่ยนะครับ คือจะไม่ จะไม่ เอ่อเปิดให้เยอะมากนะครับ เพราะจริงๆมีคนมาติดต่อทำแฟรนไชส์กับผมหลายท่านนะครับ มีคนแต่ว่าตอนนี้เราไม่ใช่อะไรครับ มันผลิตปั๊มไม่ทันนะครับ จะจะขอเป็นแฟรนไชส์ จะขอเป็นเอเย่นเนี่ย ข้อข้อข้อเสียของผมคือตอนนี้ผมทำปั๊มไม่ทันจริงๆก็กำลังปรับปรุงอยู่ครับตอนนี้ก็เพิ่มลงโรงงานอีกที่หนึ่งแล้วนะครับเพิ่มโรงงานที่รอรอวัตถุดิบมาให้เราเนี่ยนะครับ การประกอบการอะไรต่างๆด้วยครับก็ เหนื่อยครับก็ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับก็หลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องคนงานทั้งเรื่องความพร้อมในโรงงานอะไรหลายๆอย่างเขาเขาค่อยๆปรับนะครับพยายามจะเพิ่มตัวเลขเพราะว่าจริงๆต่างประเทศก็ติดต่อเรามาเยอะนะครับ เราอ่ะไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะความที่ เราไม่มีเรื่อง การลงหล่ออะไรต่างๆเนี่ยเราหล่อเองไม่ได้นะครับเราต้องไปพึ่งโรงหล่อ นะครับพอพึ่งแล้วก็มันก็เป็นคิวอะไรเขาก็เข้าใจอยู่นะครับบางทีเป็นคิวงานเขา โอเคก็ ปีใหม่นะครับปีใหม่นี้นะครับ ปีใหม่ของไทยนะครับปีใหม่วันสงกรานต์นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะ นะครับพืชผลกำลัง ได้ข่าวกำลังต่อรองเรื่องราคาทุเรียนกันอยู่กับจีน <laughs> ลูกค้าเล่าให้ฟังบางทีโทรมาไลน์มาคุยกันเล่นนะครับถ้าผมว่างกันในช่วงเย็นๆอะไรนะครับ ก็ จีนก็กดราคาอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าจะขอโลร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยแต่อยากขายร้อยห้าสิบก็ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ <laughs> ขายให้จีนนะขายให้ไทยคนไทยถูกๆหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขายจีนก็ขายแพงๆไว้นะครับเพราะว่าเขาไปขายนู่นเดี๋ยวเขาขายได้ราคา ผมก็ ตอนนี้เนี่ย product ต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยนะครับคือที่เราทำให้ลูกค้าหลายท่านเนี่ยประมาณสัก ห้าเดือนแล้ว ใช้งานดีนะ โตโยต้ากำลังดีแล้วราคามันถูกด้วยแล้วผมคิดว่ามัน คือกำลังมันเยอะอะนะครับกำลังมันเยอะก็เลย จะจะคุยกับลูกน้องอยู่เมื่อเช้านะครับมาเปิดงานเมื่อเมื่อวานแล้วแล้วว่าเมื่อเช้าประชุมกัน ก็น่าจะเน้นโตโยต้า ถ้าเป็นสี่สูบนะครับเน้นโตโยต้า แล้วก็ นิสสันเป็นอันดับรองนะครับอันดับสองแล้วก็จะเป็นถ้าเป็นปั๊มตัวใหญ่หกสูบนะครับกับสองใบพัดตัวสี่นิ้วตัวใหญ่เราก็จะใช้เป็นหกสูบของนิสสัน อาร์ บี นะครับเพราะตัวนั้นมันข้อเสียมันคือแค่อย่างเดียวคือมันเป็นสายพาน timing ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับหรือว่า อะไรแล้วเนี่ยก็ตรวจเรื่องสายพาน timing ดีๆนะครับตอนนี้เราก็พยายาม คัดไปให้ลูกค้าดีแล้วก็อายุชั่วโมงมันก็อยู่ประมาณสักถ้าขับรถมันสองประมาณสักแสนกว่าโลอ่ะนะครับ แสนสองแสนโลก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่ได้ขับ หนักมากมายนะครับ มันรถมันวิ่งเปล่าเอ้ยเครื่องมันวิ่งเปล่ามันใช้กับปั๊มน้ำนะครับ มันก็อาจจะเลทได้หน่อยหนึ่งนะครับ เจ้าตัวอื่นมันก็ ทำรอบยากครับ มันกลายเป็นกินน้ำมันนะนะครับ ผมผมคำนวณดูแล้วอย่างอย่างฟัง feedback จากลูกค้ามาเครื่องโตโยต้าที่ส่งไป ตอนนี้ตัวเลขโตโยต้าดีกว่านะครับ ยอดยอดขายมาดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมกำลังสั่งใหม่แล้วกำลังต่อรองกับทางญี่ปุ่นอยู่นะครับ ว่าขอ ราคายังไง อนาคตผมดูแล้วต้องยกผลประโยชน์ให้คนเก่าๆนะ ราคาเครื่องน่าจะถูกลงนะครับ ก็ถ้าถูกลงแล้วเนี่ยเราก็จะลดราคา บ้างนะครับ มีบ้างนะครับ ต้องอาจจะลดลงไปได้สักสักสามสี่พันบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้เยอะหรอกครับ เพียงแต่ค่าต่อรองมันก็ธรรมดาครับ เราซื้อจำนวนเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าโตโยต้าเนี่ย <coughs> กำลังดีเครื่องปัญหาน้อย นะครับ ปัญหาน้อยกว่านิสสันอีกนะ แต่ว่านิสสันตอนตอนนี้ฝาแดงเนี่ยผมผมไม่เอาแล้วนะ ผมเอาเอ่อ เอ่อรุ่น รุ่นเขาเรียกอะไรสองพันเจ็ดนะครับ ตัวนอกนะครับมี นะครับ มีแพงกว่านิดหน่อย โอเค ผมโอเคเลย เพราะว่าอะไรไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนโอ้ตอนนั้นเอานิสสันมา ฝาแดงมานะครับ ขนาดเอารถซื้อรถมาทั้งคันเลยนะ มารื้อเครื่องออกสมัยก่อนนะก็สักปีที่แล้วนี่เอง โอ้เดี๋ยวฝาข้างรั่วเดี๋ยวอะไรคือคือผมเข้าใจอะนะว่ามันอยู่รถมันมาก็ยี่สิบสามสิบปีแล้วอะ อันนี้เนี่ยเราบางทีมันไม่ออกอาการอยู่ที่เราไม่ออกอาการกับลูกค้านะครับ บางทีน้ำมันซึมตรงซีลข้อเหวี่ยงบ้างอะไรบ้างอะ จุกจิกจุกจิกอะมันก็น่ารำคาญนะครับ มันต้องมานั่งรื้อเสียเวลา นะครับ แต่เครื่องที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเราซื้อแพงหน่อย นะครับ ซื้อแพงก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับ เครื่องก็อยู่ประมาณถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยแต่ส่วนใหญ่สมบูรณ์มาให้ผมทั้งนั้นแหละเพราะว่าเครื่องญี่ปุ่นเครื่องนิสสันเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเอง เราไม่ได้สั่งเองนะครับ เราเราซื้อจากที่ในบ้านเรานะครับ ก็เขาก็คัดมาให้เราอยู่ดีๆนะครับ ว่าเราซื้อน้อยนะครับ เพราะตอนนี้กลายเป็นโตโยต้ามันมาอันดับหนึ่งไง โตโยต้าที่เราต่อให้ลูกค้าเนี่ยสี่สูบนะครับ ราคา ไม่แพงประหยัดน้ำมันด้วยครับลูก เช็คข้อมูลลูกค้าก็ ก็อยู่ประมาณไม่เกินสามลิตรนะครับ อยู่ประมาณสามลิตรต่อชั่วโมงบ้างถ้าเร่งเครื่องหน่อยก็แต่มันเสร็จงานเร็วไง นะครับ คือเขาบอกว่าที่มันประหยัดเพราะมันเสร็จงานเร็วนะครับ ไม่ได้ไปนั่งเติมน้ำน้อยๆอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้คือความประหยัดมันขึ้นอยู่หลายอย่างนะครับหนึ่ง เครื่องยนต์กับปั๊มมันแมทกันพอมันแมทกันเนี่ยมันไม่กินกำลังกัน มันก็ทำให้ คุณเดินเครื่องรอบไม่ต้องหนักมากพันหกพันเจ็ดร้อยรอบพอแล้วคันเร่งเครื่องเติมไปนิดเดียวเองนะครับ ก็ พอมันแมทกันแล้วน้ำก็หยัดประหยัดน้ำมัน ปั๊มให้มันมีประสิทธิภาพในการเติมน้ำให้มันเต็มเร็ว คุณก็เสร็จงานเร็ว นะครับหลักการมันมีอยู่แค่นั้นบางที เอ่อผมเข้าใจนะ บางท่านก็ หลายสูตรนะครับ แต่ของผมอาจจะทำแค่สูตรอย่างของผมเองเพราะว่าผมเช็คมาแล้วก็ขายก็เป็น ก็พูดตรงๆนะครับว่าห้าหกปีนี้ก็หลักหมื่นนะ นะครับเครื่องยนต์ที่เราประกอบไปนะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณ ยี่สิบกว่าตัวอัพ นะครับตัวใหญ่นะตัวเล็กนี่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงถ้ายิ่งตัวเล็กยิ่งตัวประกอบง่ายกับเครื่องคูโบต้าหรืออะไรพวกเนี้ย ก็อยู่ประมาณเดือนนึงก็ประมาณสักสามสี่ห้าสิบตัวแล้วๆเนี่ยแล้วแต่นะครับเดือนนะครับต้องมีก็ผมบ่งบอกว่า ห้าหกปีที่เราทำทำโซเชียลมาขายก็ประมาณหลักหมื่นแล้วครับ หลักหมื่นแล้วก็เลยมั่นใจว่าเฮ้ย ใช้ประสบการณ์จากที่เราผ่านมาจากเคยเอาแต่เครื่อง อีซูซุเครื่องอะไรมาประกอบมันก็ไม่ค่อย match กับปั๊มเราอันนี้ต้องพูดคำนี้นะปั๊มผมนะปั๊มคนอื่นผมไม่สนผมไม่รู้ นะครับแต่มัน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  match กับปั๊มผม นะครับเครื่องที่เราทำทุกวันนี้นะครับ ก็แรกๆก็ตัวอื่นถ้าไม่ได้สนเลยเราต่อแต่นิสสันอย่างเดียวพอนิสสันมันหายากเมื่อสักสองปีที่แล้วเอง นะครับนิสพอเนี่ยช่วงประมาณสักปีกว่าไม่ถึงปีหรอกนะครับนิสสันเริ่มหายากแล้วมาหาผมแต่ละมาส่งผมสั่งซื้อมา เครื่องติดไม่ติดแต่พอติดไปแล้วเนี่ยพอคือคือพอติดไปแล้วมันก็ไม่มีกำลังใช่ไหมครับ เอ่อไม่ได้เร่งเอเขาเรียกอะไรไม่ได้ใช้กำลังเราก็ไม่รู้มันมีไม่มีไม่มีน้ำมันซึมออกมาลูกน้องก็จะขึ้นงานประกอบ พอประกอบเสร็จเราเทสน้ำไปอัดแรงดันก่อนที่จะส่งลูกค้าเนี่ยเราก็ เร่งเครื่องปี๊ดเลยให้มันสุดเลยประมาณต้องมีสามพันอ่ะสองพันกว่าสามพันรอบอ่ะ นะครับเร่งเครื่องให้สุดเลยแล้วก็ทิ้งเลย แล้วก็เขาเรียกอะไรเค้นน้ำอ่ะบีบบีบ pressure ให้มันแบบหนักอ่ะ ให้มันกินกำลังให้มากที่สุดนั่นแหะถึงจะเห็น นะครับถึงจะเห็นว่ามีเอ่อ น้ำมันซึมออกมาจากฝาข้างมั่งจากซีลเพลาหน้ามั่งเพลาหลังมั่ง อะไรเงี้ยครับฝาสูบรั่วมั่งอะไรเนี่ยนะคือคือปัญหาที่ที่ผมเจอสมัยก่อนแล้วมันก็เลยทำให้ลูกค้าช้าด้วยบางทีประกอบไปเสร็จแล้วลูกน้องก็ต้องมานั่งรื้อกันใหม่อีกรอบนึง นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามบอกลูกค้าแล้วว่าเรามีอยู่แค่เนี้ย ถ้าแล้วแล้วมันก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้จริงด้วยประหยัดจริงผมเอาหัวเป็นประกันได้นะครับผมขายหลักขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าถ้าผม ไม่รับฟังจากลูกค้ามานะ ผมคง โดนโดนว่าไปเละแล้วแหละอันนี้ผมรับฟังจากลูกค้าด้วยต่อไปต่างๆรับฟังปัญหาต่างๆพอฟังเสร็จเราก็รู้แล้วเอ้ยไอตัวนี้อย่างเราต้องใช้อย่างนี้นะตัวนี้เราต้องดัดแปลงอย่างนี้นะ ยอยโซ่ทำไมถึงได้เป็นยอยโซ่นะเพราะว่าสมัยก่อนเราก็ใช้ยอยหน้าแปลนจิ้มเข้าไปแปะเข้าไปนะครับมันก็จะเจอน็อตขาดเยอะมากนะครับเพราะว่าการขึ้นเขาเนี่ยไม่ธรรมดา เราก็เล่นน็อตยอยโซ่ที่มันมีช่วงให้ตัวอยู่นิดนึง เวลาสตาร์ทเครื่องไปมันมันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสายเข้ามาพอดี โอเคก็มันก็ทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวปฏิเสธไปก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมาต่อนะครับเมื่อกี้สายลูกน้องเข้ามาด่วน ก็อย่างที่บอกนะครับพอเราเจออะไรเครื่องยนต์ที่มัน match กัน กับอะไรการประสบเอ่อรับฟังจากลูกค้าที่เราซื้อเราไป ก็เป็นหลักพันคนนะครับ ที่เรารับฟังมีปัญหาเราก็จะแก้จะแก้ไขให้บางท่านเนี่ยอย่างที่ชุมพรบางทีน้ำเอ่อเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเอาไปแล้วก็น้ำมันซึมนิสสันนะนิสสัน น้ำมันซึมก็เราเราเราเดี๋ยวเพราะเราอยู่ที่นู่นอยู่แล้วเดี๋ยวเปิดงานก็จะไปไปเปลี่ยนให้เลย นะครับเปิดงานแล้วก็เดี๋ยวทางช่างสิงห์ช่างอะไรกลับมาก็เดี๋ยวขับรถไปเปลี่ยนให้นะครับเพราะมันอยู่ใกล้ๆนะครับบางบางท่านก็ซ่อมเองก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับบางตัวเราไม่ทราบจริงๆ เขาท่านบางท่านก็เข้าใจเรานะแต่บางท่านซ่อมไม่เป็นแล้วก็แบบ อืมอยากให้เราไป service ก็ยินดีครับยินดีถ้าเรามีเวลานะ ถ้าเรามีเวลาก็ถ้ามีทางผ่านบางทีไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับลูกค้าแล้วเป็นทางผ่านเราก็จะไปดูให้เพราะส่วนใหญ่มันเป็นนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้งานต่อได้บางที เอ่อยอยพังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ บิดกระชากอะไรแท่นหลวมแล้วก็ที่ลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะ นานๆเข้าแล้วเงี้ยเราไม่ได้ดูเรื่องการแท่นบางทีมันขยับให้ตัว ไม่ได้ล็อกน็อตน็อตมันคลายอะไรอย่างเงี้ยบางท่านไม่รู้ก็น้อยครับน้อยครับเคสพวกนี้น้อยเพราะส่วนใหญ่เราก็จะ ล็อกไว้มีน็อตด้วยแล้วก็จะเชื่อม ล็อกขาไว้ไม่ให้มันเคลื่อนตัวด้านข้างด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าจะออกก็ถอดแต่น็อตอย่างเดียวเราก็พยายามทำตรงนั้นให้แต่บางทีมันมีบ้างนะครับบางที น็อตมันคลายตัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วลูกค้าไม่ได้ดู นะครับมันก็ทำให้สะบัดนิดๆปล่อยไปนานๆเข้ายอยมันก็สึกนะครับ ก็แก้ไขได้นะครับตรงนั้นไม่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าแต่ที่เราใช้งานหลักนะที่ลูกค้าใช้งานหลักแต่ละคนก็ใช้งานดีนะครับ ก็เท่าที่นั่นมาเพราะ เอฟ ซี ผมก็ยัง เยอะเหมือนเดิม มีเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ช่วยงาน ทำให้ผมได้ได้งานได้อะไรนะครับของลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็เครื่องปั๊มน้ำกับเครื่องทำอาหารที่เป็นรามหลักเรานะครับงานหลักของเราจริงๆก็คือทั้งทั้งทั้งสองตัวเนี่ยครับ เครื่องเครื่องทำประกอบอาหารก็มีทุกอย่างนะครับก็ ใช้ใช้งานแบบ เอฟ เอ็ม อี นั่นเล็กๆตอนนี้ก็มีบริษัทใหญ่ๆเริ่มมาสั่งงานเราแล้วนะครับ บริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นงานงานอาหารโรงงานใหญ่ๆอ่ะก็ถ้าบอกชื่อไปรู้จักหมดแหละ นะครับก็เริ่มมาสั่งของเราทำ ผลิตให้ผลิตเครื่องแปรรูปอะไรต่างๆแล้วนะครับเพราะมันจะมีทีมอีกทีมหนึ่งแต่มันไม่ได้เยอะมากทีมนั้นไม่แค่สามคนเองงานงานสแตนเลสนะครับ งานพับสแตนเลสชั้นเชิญอะไรต่างๆเนี่ยครับจะมีอีกทีมหนึ่งนะครับทีมปั๊มน้ำก็มีอยู่ประมาณสักสิบคน ก็ถ้าโรงหล่อทำทันนะผมไม่กลัวหรอกครับผมเพิ่มคนก็ได้ผมจะผลิตปั๊มให้ลูกค้าทันป้อนให้ทัน โรงหล่อมันทำให้ทันเพิ่มคนไปก็เท่านั้น นะครับกำลังเปลี่ยนทำเขาเรียกทำโมนขึ้นมาใหม่ นะครับทำโมนขึ้นมาใหม่ยอมเสียเงินอีกหลักหลายแสนนะ นะครับเพื่อจะทำโมนขึ้นมาให้อีกที่หนึ่ง ประกอบให้ผม นะครับก็คือให้มีสองที่เลย นะครับ โอเคก็เดี๋ยวแค่นี้ครับสายมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับก็แล้วไว้เจอกันนะครับลูกค้าขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่คนไทยนะครับสวัสดีครับ